เขาบอกว่า log root ยี่สิบแปดหารสิบ ลบกับ log root สามร้อยยี่สิบห้าฐานหนึ่งส่วนสิบบวกกับ log เก้าสิบเอ็ดฐานหนึ่งส่วนร้อยถามว่าหาค่าของนี้ก้อนเนี้ยได้เท่าไหร่ ทีนี้เรื่อง log เนี่ยสิ่งสำคัญคือทำฐานให้เท่ากัน เน้นคำว่าฐานนะ ฐานคือฐานสิบฐานหนึ่งส่วนสิบฐานหนึ่งส่วนร้อยน้องจะต้องเลือกว่าฐานคนไหนสวยน้องก็แปลงเป็นคนนั้นซึ่งถ้าพี่เลือก พี่จะเลือกฐานสิบเพราะว่ามันสวยอันอื่นเป็นเศษส่วนเพราะฉะนั้นพี่จะต้องแปลงสองอันนี้ให้กลายเป็นฐานสิบงั้นอันแรกพี่ขออนุญาตมองหนึ่งส่วนสิบนะ ให้ หนึ่งส่วนสิบอ่ะให้ดันสิบขึ้นไปมันจะกลายเป็นสิบกำลังลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นก้อนแรกมันจะเป็น log สิบฐานสิบกำลังลบหนึ่งแล้วไอ้หลัง log อ่ะเป็น root สามร้อยยี่สิบห้าอย่างนี้คุณน้องทันใช่ไหมแล้วมีลบข้างหน้า เสร็จแล้วเนี่ยคือถ้าฐานเป็นสิบอ่ะมันจะต้องห้ามมีเลขชี้กำลังอะไรสักอย่างเลยน้องก็ต้องย้ายไอ้ตรงเลขชี้กำลังเนี่ย เวลาย้ายเลขชี้กำลังเนี่ยเราจะย้ายมาหาร ย้ายมาหารนะจากสมบัตินะ ทีนี้พอเราย้ายมาหารนะไอ้ก้อนบนมันเป็นลบแล้วมันจะหารในลบลบกับลบตัดกันมันจะเป็นค่าบวกอย่างนี้น้องงงใช่ไหมไอ้น้องน้องไม่งงใช่ไหม มันจะเหลือเป็นบวก Log root สามร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ฐานสิบอย่างนี้น้องรู้เรื่องเนาะ ย้ำอีกทีหนึ่งที่เป็นบวกเพราะว่าไอ้ตรงลบตัวเนี้ยเวลาน้องย้ายมาหารอ่ะมันจะเป็นลบหารในลบลบกับลบหารกันมันเลยเป็นบวก เห็นนะอ่ะถ้างงเดี๋ยวดูอีกก้อนหนึ่ง ทีนี้อีกก้อนหนึ่งก็เหมือนกันที่เขาชื่อว่าหนึ่งส่วนร้อย น้องก็ต้องแปลงเป็นหนึ่งส่วนสิบกำลังสองและสิบกำลังสองน้องดันขึ้นไปอ่ะมันจะกลายเป็นสิบกำลังลบสอง แสดงว่าก้อนนี้มันจะเป็นบวก log ฐานสิบกำลังลบสองและแล้วก็ไอ้หลังล้อเป็นเก้าสิบเอ็ด พี่พูดเหมือนเดิมคือเราไม่ชอบไอ้เลขชี้กำลังที่เป็นลบสอง เราจะให้มันเป็นสิบล้วนๆน้องก็ย้ายให้เจ้าลบสองอ่ะเวลาย้ายเลขชี้กำลังที่ฐานอ่ะมันจะต้องย้ายไปหารซึ่งถ้าข้างหน้าไม่มีตัวเลขอ่ะเขาเสมือนว่ามันเป็นเลขหนึ่ง มันก็เลยเป็นหนึ่งหารในลบสอง โอใช่ไหมเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งหารในลบสองเพราะว่าหน้า log ถ้าไม่มีเลขก็คือเลขหนึ่ง แล้วอีก้อนทางหลังเหมือนเดิมก็คูณกับ log เก้าสิบเอ็ดหารสิบ ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยก้อนนี้กันขอขอยัด คุยแยกนะก้อนนี้ ขอยัดคุยแยกนะ ในก้อนนี้มันเป็นหนึ่งส่วนลบสอง หนึ่งส่วนลบสองก็สามารถดันลบไปข้างบนได้ เขาก็คือลบหนึ่งส่วนสอง Log เก้าสิบเอ็ดฐานสิบ อย่างนี้โอเคใช่ไหม ทีนี้พี่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าการที่น้องจะใช้สมบัติ log ได้เนี่ยไม่ว่าจะ log บวกหลังคูณ log ลบหลังหารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องห้ามมีตัวเลขหน้า log ซึ่งถ้าดูจากก้อนแรกก้อนแรกคือก้อนนี้นะไอ้ log ไอ้ log root ยี่สิบแปดหารสิบอะ ถ้าน้องสังเกตเขาเนี่ยไม่มีตัวเลขแล้วโอเคแล้วมึงใช้สมบัติได้แน่นอนก้อนนี้ไม่มีตัวเลขแล้วมึงใช้สมบัติได้แน่นอนแต่ก้อนนี้ยังมีหนึ่งกับสองแสดงว่าหน้าที่เราเนี่ยจะต้องย้ายหนึ่งกับสองอะ กลับขึ้นไปยกกำลังตามสมบัติ log ทันใช่ไหมเพื่อเพื่อไม่ให้มันมีตัวเลขหน้า log แสดงว่าอีก้อนเนี้ยมันจะกลายเป็นลบ log เก้าสิบเอ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนสองแล้วฐานสิบ ซึ่งไงเก้าสิบเอ็ดกำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ยเวลายกกำลังหนึ่งส่วนสองมันก็คือ root ถูกต้องไหม มันก็คือลบ log root เก้าสิบเอ็ดฐานสิบอย่างนี้น้องโอใช่ไหม ทีนี้น้องก็จับทั้งสามก้อนอ่ะมารวมร่างกัน ซึ่งก้อนแรกอ่ะมันก็จะเป็น log root ยี่สิบแปดฐานสิบ อีกก้อนหนึ่งก็คือบวกกับ log root สามร้อยยี่สิบห้าฐานสิบ อีกก้อนหนึ่งก็เป็นลบ log root เก้าสิบเอ็ดฐานสิบ เสร็จแล้วถ้าฐานเหมือนกันหมดอ่ะฐานสิบโออันนี้เราชอบมากเพราะว่านี่คือเป้าหมายเรา ไม่เอ่อถ้าฐานสิบเหมือนกันหมดอ่ะน้องสามารถยุบเป็น log ตัวเดียวได้เลยเป็น log ฐานสิบได้เลย แล้วไอ้เจ้าหลัง log มาใช้สมบัติยังไงวะพี่ก็ ถ้าสองอันนี้ มันบวกกัน log บวกด้านหลังคูณด้านหลังก็คือไอ้ root ยี่สิบแปดกับ root สามร้อยยี่สิบห้าเขาเรียกว่าด้านหลังน้องก็เอาเจ้า root ยี่สิบแปด คูณกับ root สามร้อยยี่สิบห้า แต่มันจะไม่ใช่คูณกับ root เก้าสิบเอ็ดนะเพราะว่าตรงนี้เชื่อมด้วยลบพอมันลบกันอะหลัง log จะหารน้องก็ต้องหารด้วยไอ้เจ้าก้อนนี้ root เก้าสิบเอ็ด อีกรอบหนึ่งนะทำไมสองคนนี้ถึงคูณนะพี่ก็ log บวกด้านหลังคูณแล้วทำไมอี root เก้าสิบเอ็ดหารก็มันเป็นลบ log ลบข้างหลังหาร ก็ทำรวดเดียว ทีนี้ใน root เนี่ยเราก็จัดการมาเสร็จสิ้นคือถ้าเป็น root ซอยย่อยแบบนี้น้องสามารถดึงเป็น root ก้อนใหญ่ได้ ข้างในก็จะเหลือยี่สิบแปด คูณกับสามร้อยยี่สิบห้า หารได้เก้าสิบเอ็ด ทันใช่ไหมเพราะว่าเวลาน้องแปลงกลับอ่ะไอ้ root ใหญ่ๆอ่ะมันจะแจกยิบยิบย่อยๆได้เป็นแบบนี้เพราะคูณกับหารแจก root ได้ เจ็ดตัดได้ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ด สามยี่สิบเอ็ด และสิบสามหนึ่งสิบสามสิบสามสองยี่หก มันจะเหลือหก สี่สามห้าหกสิบห้า แล้วน้องก็เอาสี่กับยี่ห้าคูณกันมันจะได้รู้หนึ่งร้อย ทันไหมเพราะว่ามันมีรู้หนึ่งร้อยก็คือสิบแต่ไม่ได้ตอบสิบเด้อ เพราะว่าอีเนี่ยคือก้อนทั้งไอไอสิบที่เราทำอ่ะมันคือหลัง log น้องต้องเอามารวมกับทั้งก้อน ไอ้ข้างหน้ามันอ่ะ ขอโทษนะ ขอขอเขียนช่องตรงนี้นิดนึงได้ปะ ข้างหน้าของเราอ่ะมันจะเป็น log ฐานสิบ แล้วเมื่อกี้ที่เราคิดทั้งหมดอ่ะ มันคือเจ้าก้อนหลัง ซึ่งจากสมบัติเนี่ย log หลังกับฐานเหมือนกันอ่ะมันจะตอบเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้สวยงามมากตอบหนึ่ง
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งสองคอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ หก พันห้าร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน